คลิปต่อไปจะพูดถึงเรื่องของ นะการใช้งานเบื้องต้นก็คือในส่วนของทำความรู้จักกับส่วนประกอบของโปรแกรม QGIS นะครับว่าหน้าจอมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง และ มันจะจัดการส่วนติดต่อกับผู้ใช้หรือที่เรียกว่า นะครับ user interface อย่างไร แต่ก่อนอื่นนะครับ แนะนำให้เวลาที่ถ้าเราต้องการศึกษา QGIS เนี่ยที่เว็บไซต์ของ QGIS จะมี นะครับเอกสารที่จะช่วยนะครับ นะให้เราได้เข้าใจนะฮะการใช้งานคล้ายๆเหมือนเป็นคู่มือ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ลองพยายามอ่านดู ก็จะมีนะฮะ user guide แล้วก็ training manual นะครับ ฝึกทดลองใช้งานนะครับ ฝึก นะนี่ก็มาดู user guide เนี่ยที่จะพูดวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับ QGIS จี ยู ไอ ซึ่งจะมีองค์ประกอบ ที่สำคัญอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ส่วน นะครับนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่โปรแกรมกัน นะว่าแต่ละส่วนนะครับ นะคืออะไรบ้าง รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมทั้งหมดในนี้นะครับ สามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้ในภายหลังนะครับ ถ้าเราติดขัดในเรื่องของอะไรก็ตาม อันนี้เรามาเข้าโปรแกรมนะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ shortcut หน้าตาของโปรแกรมเมื่อเปิดขึ้นมาโดยทั่วไปก็จะต้องมีองค์ประกอบต่างๆ ดังนี้ นะฮะที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี้ก็คือ ส่วนบนสุด ของหน้าจอก็จะเป็น Title Bar ซึ่งเป็นองค์ประกอบมาตรฐานของโปรแกรมที่อยู่บนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับทั่วๆไป เหมือนกับ Microsoft Word Microsoft Excel ก็จะมีส่วนที่เป็น Title Bar บนส่วนของ Title Bar เนี่ยเขาจะเขียนว่า Untitled Project แต่ถ้าเป็น Microsoft Word ก็ก็จะเรียกว่า Document นะครับ ถ้าเป็น Excel เขาก็จะเรียกว่า Workbook ซึ่งก็คือจริงๆแล้วก็คือคำว่า Project ก็เปรียบเสมือนกับแฟ้มข้อมูล นะครับที่ใช้ในการเก็บข้อมูลในการทำงานนะครับกับ QGIS นั่นเอง นะก็จะมีเรื่องของการที่เปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ เปิดแฟ้มข้อมูลที่เคยทำงานอยู่แล้ว หรือจะเซฟแฟ้มข้อมูล หรือเซฟแล้วเปลี่ยนชื่อ นะฮะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของนะครับ เมนส่วนแรกที่เรียกว่าเป็น Title Bar นะถ้ามีการตั้งชื่อหรือเซฟแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นปรากฏเป็นชื่อที่ผู้ใช้เซฟขึ้นมานะครับ แต่ถ้ายังเขียนว่า untitled แสดงว่ายังไม่มีการเซฟเพราะฉะนั้นในการใช้งานทุกครั้งควรจะเปิดขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับเซฟเป็นชื่อตามนะฮะงานที่เราทำ นะเราเราทำวิเคราะห์อะไรต่างๆทำ map แผนที่ชื่ออะไร เราก็ควรจะเซฟเป็นชื่อโปรเจกต์นั้นๆ ให้เรียบร้อย นะส่วนประกอบถัดมาก็จะเป็น menu bar อันนี้ก็เป็นทั่วๆไปทุกๆโปรแกรม Windows จะมี menu bar เป็นที่เก็บรวมเมนูคำสั่งต่างๆ แยกเป็นหมวดหมู่นะครับ ที่เราคุ้นเคยก็เป็น Edit นี่ก็จะมีทุกโปรแกรมจะเป็น Edit มี Undo Redo นะครับสังเกตเห็นว่าเมนู menu bar เนี่ยอันไหนเมนูไหนจะมีเมนูย่อยเนี่ยเมนูย่อยใดที่ใช้ได้ก็จะขึ้นเป็นสีดำเมนูย่อยใดที่ยังใช้ไม่ได้ณขณะนี้ ก็จะขึ้นเป็นสีเทานี่ก็เป็นมาตรฐานของ Windows ทั่วไป เมนูต่างๆ View อะไรต่างนี้เรามาเรียนรู้กันในนะฮะคลิปต่อๆไป อันนี้ menu bar เสร็จแล้วก็จะมีองค์ประกอบถัดไปนะครับ ในส่วนที่เรียกว่า Tools Bar Tools Bar ก็คือเนี่ยปุ่มต่างๆนะครับ เป็นการเอาคำสั่งที่อยู่ใน menu bar ที่มีการใช้บ่อยๆ มาจัดเป็นหมวดหมู่นะครับนะตามนะครับ Tools Bar เราสามารถจะเคลื่อนย้าย Tools Bar มาให้มีลักษณะเป็น float หรือที่เรียกว่าลอยนะครับ หรือฝังที่ไปไว้อยู่ตรงนี้เรียกว่าฝังเอาไว้เนี่ยนะครับ หรือให้เป็นลอยแบบนี้ก็ได้นะเราจะย้ายที่ตำแหน่ง Tools Bar ไปอยู่ตรงด้านไหน ตามที่เราถนัดได้หมดนะครับ หรือเราจะเปิดจะปิด Tools Bar ได้หมดโดยการที่เราคลิกขวาตรง Title Bar ที่ว่างของ Title เออโทษทีคลิกขวาตรงที่ว่างของด้านหลังของ menu bar ตรงนี้ เพื่อจะเลือกเปิดปิด Tools Bar นะซึ่งมี Toolbar ให้เลือกอยู่หลาย Tools Bar Toolbar ที่จะเปิดใช้งานบ่อยๆ อยู่ทั่ว ๆ ไปก็นะครับแนะนำนะครับใช้อยู่สามอัน Selection Toolbar นี้ปิดไปก่อนไม่ได้ใช้ ที่ใช้บ่อยๆนะครับที่ควรที่ที่ควรจะเปิดก็คือ Project Toolbar นะฮะเดี๋ยวจะปิดทั้งหมดก่อนนะฮะจะเปิดขึ้นมาทีละ Toolbar จะได้รู้ว่า Toolbar ไหนเป็นอะไร ทดลองเปิดทดลองปิด Toolbar ดูนะครับ โดยการที่คลิกขวาตรงด้านหลังที่ว่างที่เป็นด้านหลังของนะ menu bar จากนั้นก็มาที่นะฮะหมวดที่เรียกว่า Toolbar Toolbar แรกที่ควรจะเปิดก็คือ Project Toolbar หน้าตาก็จะเป็นนี้ครับ New นะครับ Open Save นะที่เราใช้บ่อยๆ สาม ตัวนี้ ส่วน New Print Layout นี่เรายังไม่พูดถึงนะฮะนะครับ ตัวนี้ยังไม่พูดถึงสามตัวนี้นี่เราใช้บ่อยแน่ๆ ต่อไป Toolbar ที่เราจะใช้ต่อไปก็คือนะครับ manage นะครับ manage นะครับ layer toolbar ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ add vector layer add raster layer อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้เราจะใช้อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องใช้ toolbar ที่เราต้องใช้ก็คือ navigation นะครับนะก็คือการ map navigation toolbar การเลื่อนแพนซ้ายขวาการ zoom in zoom out อะไรต่างๆ จะอยู่ที่ตรงนี้นะเราก็มีสาม toolbar ตัวนี้ที่เราจะใช้นะครับ การเปิดปิด toolbar ทราบแล้วนะครับว่าเปิดปิดยังไง อีกวิธีหนึ่งในการเปิดปิด toolbar ก็คือไปที่คำสั่ง view แล้วก็มีเมนูย่อย toolbar ตัวนี้ลักษณะเหมือนกันนะครับ แต่การทำงานโดยการคลิกขวาที่ตรงนี้จะสะดวกกว่านะ เพราะฉะนั้นก็เรียนรู้นะครับที่จะใช้การเปิดปิด toolbar อ่านะครับ เราใช้เราก็จะย้ายไปไว้ตรงนี้นะเปิดปิด ส่วนประกอบถัดไปนะครับที่เราต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องของ panel panel ที่ว่านี้ก็คือนะครับเป็นที่รวมเหมือนกันคล้ายๆกับ toolbar แต่ toolbar เป็นการเรียกเรียกใช้แบบเป็นเป็นปุ่มกดส่วน panel เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือนะที่เป็นเหมือนเป็นหน้าต่างหน้าต่างที่ทำให้เราไปทำงานกับมันได้โดยทั่วไปนะครับ QGIS จะเปิดให้เราอยู่ สอง panel หลักๆก่อนนะก็คือ browser panel กับ layer panel นะครับการเปิดปิดก็ลักษณะเดียวกันนะครับ แต่ แนะนำว่าไม่ควรปิด layer นะครับ ตอนนี้ยังเป็น layer panel ตัวนี้ไม่ควรปิดนะครับ เพราะเป็นบั๊กอยู่ เป็นบั๊กหมายความว่าถ้าเราปิดแล้วเราเปิดขึ้นมาดูนะครับ ถ้าเป็น browser panel เนี่ย เราปิดแล้วเราทำให้มันเป็นแบบ float panel เนี่ย มันสามารถที่จะกลับเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมแบบนี้ได้นะครับ หรือจะเอา panel เนี่ยมาซ้อนกันอย่างนี้นะครับนะได้ แต่พอนะครับ แต่พอเนี่ยนะฮะ layer panel เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเอาเข้ากลับไปที่เดิมนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราปิดไปแล้วนะฮะก็อย่าเพิ่งลองนะครับ เพราะอันนี้เขียนไว้ในนะครับอาจารย์เคยทดลองทำแล้วมันปิดไปแล้วเปิดไม่ได้ต้องไปใช้วิธี reset นะฮะ panel นะครับในในกระทู้ต่างประเทศก็เขียนมันก็ยังเป็นบั๊กอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราปิด browser panel ไปแล้วเราเปิด panel ขึ้นมา หรือเนี่ยมันฝังไปอย่างนี้ สอง อันนี้เราก็นะครับเราสามารถให้มันมาฝังรวมกันเป็นลักษณะของเนี่ย panel คู่อย่างนี้ก็ได้เนี่ยนะครับนะก็สะดวกดีนะฮะคือประหยัดเนื้อที่นะครับเนี่ย browser เราสามารถให้มันมาอยู่นะเป็นแท็บอย่างนี้ได้นะหรือจะให้มันออกมาเป็นลอยๆ แยกออกมาเป็นลอยๆ panel ใคร panel มันมาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ จัดให้ดีนะครับทีนี้หน้าที่ของ browser panel ก็คือ browse ก็คือเอาไว้เลือกดู เลือกดูชั้นข้อมูลต่างๆ ซึ่งเรามีการจัดเก็บไว้เป็นโฟลเดอร์อย่างตอนนี้อาจารย์เก็บข้อมูล จี เอส ทั้งหมดไว้ที่ Drive E แล้วก็จะมีทั้งโครงการทั้งวิชาสอนที่เป็น จี เอส ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์แยกเป็นโฟลเดอร์ย่อย ในนะฮะโครงการต่างๆเองก็ยังมีแยกออกเป็นโฟลเดอร์ย่อยๆว่าทำงานอะไรเอาไว้เนี่ยเราก็สามารถจะเข้าไปดู layer ต่างๆ ที่อยู่ในโฟลเดอร์พวกนี้ได้นะครับเนี่ยก็จะมี layer อะไรก็เราก็สามารถจะเลือกนะครับ layer ขึ้นมาโดยการลากแล้วมาปล่อย เมื่อเราลากนะครับ layer แล้วมาปล่อยตรงนี้เนี่ยนะฮะก็คือหมายความว่าเราเปิด layer ขึ้นมานะครับเราเปิด layer ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นว่า layer ต่างๆ ถูกเปิดขึ้นมาได้ที่ layer panel เราจะสั่งให้แสดงหรือไม่แสดง layer ต่างๆนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลองเปิด layer ที่เป็นลักษณะเป็น raster เป็น vector อย่างเงี้ยเราสามารถจะเปิดปิด เราสามารถที่จะ remove layer นะครับนะออกไปได้ อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนที่นะฮะเราสามารถที่จะนะครับเอาเข้าเอานะฮะข้อมูลต่างๆ ใส่เข้าไปในในนะครับนะโครงการหรือโปรเจกต์ได้นะเปิดปิดนี่ก็คือ Layer Panel ที่ทำหน้าที่ตรงนี้เบื้องต้นนะฮะส่วนประกอบตัวถัดไปก็คือบริเวณนี้ก็คือที่บอกว่าในนี้เขาจะเขียนว่าเราได้เรียนรู้นะครับ ส่วนประกอบที่เป็น หนึ่ง ในนี้เขาพูดถึง menu bar แต่เขาไม่ได้พูดถึง Title Bar นะนะอาจารย์เพิ่มไปเมนู Title Bar Menu Bar Tools Bar นะครับคืออะไรรู้นะครับ ปุ่มกดต่างๆนี่ Tools Bar สาม นี่คือ Panel Panel ก็มีหลาย Panel นะตัวอย่างที่เราพูดถึงกันก็คือนะครับ Browser Panel กับ Layer Panel ยังมี Panel อีกหลายอย่างนะครับ ที่เมื่อเราศึกษาเพิ่มเติมแล้วเราจะพูดกันต่อไป ต่อไป สอง ที่อ่าโทษทีนะครับ สี่ คือ Map View ก็คือบริเวณตรงนี้นะก็คือตรงที่เราเห็นไหมเราเปิด layer ต่างๆ ออกมา มันก็จะมาแสดงที่ตรง Map View ตัวนี้นะฮะว่าเราสามารถที่จะนะครับทำงานกับมันนะได้นะครับ Map View ก็คือบริเวณนี้ นอกจากนั้นลองดูนะครับ มันจะมีบริเวณที่เป็น Status Bar คือบริเวณนี้ ด้านล่างแถบทั้งหมดแสดงรายละเอียดต่างๆ อย่างตอนนี้เมื่อเราเคลื่อนเมาส์ไปเห็นไหมฮะ coordinate เปลี่ยนแปลงไป เห็นไหมครับ coordinate เปลี่ยนแปลงไป scale ที่เราใช้เป็น scale อะไร เราสามารถจะปรับขนาดเล็กใหญ่นะครับของแผนที่ของเรานะครับ ได้ตรง scale นะฮะ magnify zoom ย่ออะไรต่างๆ นี้ก็คือเราสามารถที่จะขยายดูได้นะอันนี้ก็คือบริเวณที่เป็น status bar อันโดยเบื้องต้นองค์ประกอบต่างๆนะครับของการใช้งานนะฮะก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะฮะที่จะพูดถึงดังนี้ ทีนี้ถ้าใครมีปัญหาในการที่เผลอไปปิด Tools Bar Panel อะไรต่างๆ แล้วนะฮะอยากจะเรียกกลับมาใหม่ทั้งหมด มันก็จะมีคำสั่งก็คือ setting นะครับ แล้วไป option แล้วก็ไปนะครับที่ system นะฮะแท็บที่ชื่อ system นะฮะแท็บชื่อ system แล้วมันจะมีเห็นไหมครับ setting ตรงนี้ที่บอกว่า reset user interface to default setting นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับถ้ากดปุ๊บมันจะต้อง restart เครื่องแล้วมันจะรันหน้าจอเป็นนะครับเป็น default คือที่โรงงาน หรือเป็นที่ต้นฉบับโปรแกรมนะฮะติดตั้งเอาไว้ให้นะเริ่มต้นเป็นค่าใหม่โอเคครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงในส่วนต่างๆนะฮะเพียงเท่านี้แล้วเราติดตามคลิปอื่นกันต่อไป